เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทีมเราที่ต้องเผชิญหน้าอย่างหนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่ก็สามารถฟันฝ่าและเดินหน้าเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง จนได้แชมป์ไปแล้ว1รายการกับการแข่งขันในศึกคาราบาวครับ ขณะที่ในพรีเมียร์ลีกเองเราก็มีแต้มเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยเป็นรองเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้น ในการแข่งขัน FA คัพและยูโรปาลีกก็กรุยทางเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ เรียกได้ว่าอยู่ในเส้นทางการคว้า4แชมป์เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ ล่าสุดตัวของทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลก็ออกมาเปิดเผยถึงเคล็ดลับของเบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าวข้างต้น แน่นอนว่ามันคือประสบการณ์ในห้องแต่งตัวนะคล็อปป์กล่าว แต่มันเป็นโครงสร้างที่เราสร้างขึ้นมาภายในสนาม เรามีพัฒนาการขึ้นมาเยอะระหว่างซีซั่น คุณจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นของเราเลย ดังนั้นมันเลยทำให้ลูกทีมของผมรู้ดีว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องทำอะไร ต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ได้ลงสนาม พวกเขาก็ยังคงต้องฝึกซ้อมในแนวทางเดียวกัน และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาได้โอกาสลงเล่น พวกเขาก็รู้หน้าที่ของตัวเอง เราไม่ได้พยายามทำอะไรให้มันแตกต่างออกไปเลย นักเตะที่ได้ลงสนามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อไป แต่ระบบการเล่นของเรามันยังคงเหมือนเดิม เรายังคงเล่นในแบบที่เราต้องการ และนั่นก็มีส่วนช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมากเลยล่ะ เราทำให้ได้เห็นกันตั้งแต่วันแรกของการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และนั่นก็สร้างความแตกต่างให้เห็นได้อย่างชัดเจน เรามีแนวทางการเล่นที่เหมาะสมกับกลุ่มนักเตะชุดนี้ เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับภาพรวมของทีมเราทั้งหมด ไม่ใช่กับ11ผู้เล่นตัวจริงเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเกมการเล่นของเราถึงมีเสถียรภาพมากพอสมควร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราเมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการแข่งขันในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศในคืนวันนี้ นั่นทำให้ทางคริส ซัตตันอดีตดาวยิงชื่อดังของพรีเมียร์ลีกได้ออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าการแข่งขันในเกมนี้มันจะลงเอยด้วยชัยชนะของยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์หลังความแตกต่างกันระหว่างทั้งสองทีมนั้นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากจนเกินไปนั่นเอง เพื่อนของผมได้บอกกับผมว่าเขาเชื่อมั่นว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีโอกาสคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้นะ ซัตตันกล่าว แต่สิ่งที่ผมได้บอกตอบกับเขาไปก็คือ เอ็งอย่าได้โง่เกินไปหน่อยเลยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพยายามจนได้ผลการแข่งขันที่ดีในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขอยกตัวอย่างการที่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้ 2-1 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อต้นซีซั่นก่อน ซึ่งในวันนั้นผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะมีโอกาสนอกจากนี้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นถึงตอนที่พวกเขาบุกไปเสมอที่แอนฟิลด์มาได้ 0-0 เมื่อต้นฤดูกาลนี้อีกด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเหมือนกับว่าพวกเขาน่าจะได้ครองบอลแค่ 2% เองมั้งนะ ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็กำลังจะได้นักเตะคนสำคัญของพวกเขากลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้ง เราหากพวกเขาเล่นได้เหมือนอย่างในครึ่งเวลาหลังกับเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาก็จะสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็น มันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องเหล่านั้นเลยนะ ข่าวดีสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการที่พวกเขาจะได้ตัวทางลาสมุสฮอยลุนกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และก็น่าที่จะได้ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วย นั่นเป็นสิ่งสำคัญกับพวกเขามากเลยนะ และจะเพิ่มโอกาสให้กับพวกเขาในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า หากลิเวอร์พูลเล่นได้ใกล้เคียงกับฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของพวกเขา พวกเขาก็แข็งแกร่งเกินไปสำหรับยูไนเต็ด มาฟังความคิดเห็นจากทางคริสซัตตันกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทัศนะจากทางพอลเมอร์สัน อดีตห้องเครื่องระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง ว่าเขาก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของซัตตัน และเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าชัยชนะได้มากกว่า แม้ว่ามันจะเป็นเกมที่ลงเล่นในบ้านของทางยูไนเต็ดก็ตามที หากคุณเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ผมก็คิดว่าพวกคุณจะต้องอดทนกันสักหน่อยนะ เมอร์สันกล่าว มันมีโอกาสที่ทางเอริกเทนฮากจะเอานักเตะ 10 คนไปกองอยู่ที่หน้าปากประตูเพื่อป้องกันลิเวอร์พูล นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอยหลังไปไกลขนาดไหนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นั่นไม่ใช่เรื่องที่สวยงามสำหรับแฟนบอลเลยนะ ที่จะต้องมาดูอะไรแบบนั้น แต่ในทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลเราได้เห็นทางวัตรุเอนโดที่โชว์ฟอร์มขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจ เขาถือเป็นสุดยอดการเซ็นสัญญาของฤดูกาลนี้เลยนะเราแทบจะไม่ได้เห็นทางเยอร์เก้นคล็อปซื้อตัวนักเตะผิดพลาดไปเลยผมจำไม่ได้เลยสักคนว่ามันมีใครกันบ้างที่ลิเวอร์พูลเซ็นเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าแม่งโคตรจะห่วยเลยหรือดูเปลืองเงินไปเสียเปล่าๆแม้แต่บรรดานักเตะดาวรุ่งอย่างทางจอเรลคอนซาและครอนอร์แบดลีย์เองก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาอยู่คนละคลาสเลยดังนั้นสำหรับทางลิเวอร์พูลแล้วพวกเขาเป็นสโมสรที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก พวกเขาได้สร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาเพื่อให้นักเตะดาวรุ่งทั้งหลายเหล่านั้นสามารถจะกรุยทางก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และเติบโตต่อไปภายในทีมของพวกเขาได้ หลังจากฟังความคิดเห็นจากคนกลางกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทัศนะจากทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง มาทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะกลังระดับตำนานของพวกเขาก็ออกมาพูดถึงทางดาร์วินนูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของเราที่กำลังอยู่ในช่วงเข้าฟอร์มสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ แม้ผลงานในช่วงปีก่อนของเขาตอนที่เพิ่งย้ายมาจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนะแต่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เขาก็มีการยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาอย่างชัดเจนจากการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง 29 ลูกจากการลงสนาม 41 นัดในการแข่งขันทุกรายการซีซั่นนี้ โดยนั่นแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไปถึง 17 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำไปอีกถึง 12 แอสซิสต์ด้วยกัน แม้กระนั้นทางเฟอร์ดินานด์กลับเชื่อว่านูนเยสไม่ดีพอที่จะไปลงเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาและยังไม่อาจจะไปเทียบชั้นกับทางรัสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาด้วยซ้ำไป ดาร์วินนูนเยสอาจจะเล่นได้ดีอยู่สัก2เกมนะเฟอร์ดินานด์กล่าวระหว่างการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง หากเป็นช่วงก่อนหน้าเดือนนี้ผมก็คิดว่าเขาคงจะเป็นได้แค่ตัวสำรองที่ต้องนั่งอยู่ที่ข้างสนามผมยังให้ดาวินลงสนามก่อนหน้าฮอยลุนไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป แค่นั้นมันก็น่าที่จะบ่งบอกทุกๆอย่างได้ภายในตัวของมันเองอยู่แล้วนะ ทั้งนี้แม้เฟอร์ดินานด์จะออกมาแสดงความคิดเห็นไปในแนวทางนั้นแต่หากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิติของทางฮอยลุนซึ่งในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะดูอย่างไรเขากลับเทียบทางนูนเยสไม่ติดหลังจากเพิ่งยิงประตูไปเพียงแค่13 ลูกกับทำไปอีก2แอสซิสต์ในการลงสนาม30 นัด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ประกาศวางมือจากการคุมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้แต่ลิเวอร์พูลก็มีการเตรียมแผนการรองรับและรวมถึงการเตรียมเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราได้มีทีมที่มีความพร้อมมากที่สุด เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ผมได้เห็นลิเวอร์พูลกำลังยุ่งอยู่กับการมองหาปะกหลังตัวกลางคนใหม่นะเพราะนั่นคือจุดที่พวกเขาต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดโลมาโนกล่าว อันที่จริงแล้วในเดือนมกราคมพวกเขาก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่เมื่อพิจารณาจากเงื่อนไขทั้งหมดแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจรอเป็นช่วงซัมเมอร์ ผมคิดว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่พวกเขาต้องการหาตัวแทนเข้ามาสำหรับทางโจเอลมาติฟที่กำลังจะหมดสัญญา นอกจากนี้ผมก็คิดว่าเราจะได้เห็นพวกเขาเติมผู้เล่นในแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมอีกมันอาจจะเป็นปีกหรือศูนย์หน้าก็ได้เราต้องมารอดูกันว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับผู้จัดการทีมคนใหม่ แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยในตอนนี้ก็คือเราจะได้เห็นพวกเขามีการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามาอย่างน้อย 2 คนให้กับทางสโมสรลิเวอร์พูลตอนช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ